안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ BABYMONSTER in Thailand เช่นเคยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเด็กๆเบมอนเขายังคงอยู่ในประเทศไทยของเรากันอยู่ยังอยู่กันครบทั้งแก๊งเลยนะครับเรียกได้ว่าน่าจะอยู่ยาวๆไปอีกหลายวันเลยทีเดียวมีถ่ายคอนเทนต์กันเพียบเลยนะครับวันนี้เนี่ยเด็กๆเบมอนก็ไปตลาดน้ำมาตลาดน้ำอัมพวานั่นเองนะครับหลังจากที่ไปเล่นทะเลมาแล้วเนี่ยกินหมูกระทะปุปะหมูกระทะปะปุจบปุ๊บเนี่ยก็มาเดินเที่ยวช้อปปิ้งกันต่อที่ตลาดน้ำนะครับแฟนๆได้เจอกันบอกเลยว่าเด็กๆเนี่ยสวยน่ารักและ friendly สุดๆทุกคนคือ nice กับแฟนคลับมากๆไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับไทยที่ไปเจอแฟนคลับชาวต่างชาติที่มาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็ได้เจอเบมอนนะครับก็ต่าง friendly ให้กับทุกคนเลยโบกมือทักทายเห็นเป็นชาวไทยก็สวัสดีค่ะยกมือไหว้สวัสดีเห็นเป็นชาวต่างชาติก็โบกมือทักทายให้นะครับเรียกได้ว่าเป็นนางงามมิตรภาพสุดๆไม่ว่าจะเจอใครเนี่ยก็ต่างทักทายทักทายแบบจริงจังด้วยนะครับไม่ได้แบบว่าแค่ยิ้มให้แล้วเดินผ่านไปแต่ยกมือไหว้เรียงคนกันไปเลยจนแฟนๆเนี่ยถึงกับออกมาแซวนะครับว่าเด็กๆเบมอนนั้นเนี่ยเขาเหมือนเป็นทูตสานสัมพันธ์ระหว่างไทยเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็มารวมตัวกันปุ๊บสานสัมพันธ์ทั่วโลกเลยนะครับเจอใครเนี่ยก็ทำให้ตกหลุมรักกันไปหมดบอกได้เลยว่าถ้าหากเดบิวต์มาจริงๆจังๆอย่างเป็นทางการเนี่ยฐานแฟนคลับคือกระจายตัวแบบทั่วโลกแน่นอนนะครับเพราะว่าใครๆเห็นแล้วก็เอ็นดูเด็กๆเบมอนกันทุกคนเลยหลังจากที่แฟนๆเนี่ยเจอเด็กๆ BABYMONSTER ที่ตลาดน้ำนะครับแต่ละคนก็เดินช้อปปิ้งกันไปแบ่งกันเป็นสองทีมไปแล้วเรียบร้อยนะครับพาริตาอาสะโรราอายอนอยู่ด้วยกันนะครับมีไกด์นำเที่ยวเป็นเด็กไทยพาริตาน้องแพรนั่นเองและก็ชิกิต้าฮารัมและก็รุกะนะครับอยู่ในทีมเดียวกันมีไกด์นำเที่ยวคนไทยก็คือจิกิต้าน้องแคนนี่นั่นเองนอกจากจะแยกทีมกันไปช้อปปิ้งแล้วเนี่ยแฟนๆยังเจอเด็กๆเบมอนยืนถ่ายรูปรวมกันนะครับอยู่ที่สะพานด้วยเป็นสะพานสีสีนั่นเองใครที่เคยไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายเช็คอินตรงนี้ไว้เนี่ยตอนนี้เอามา run ลงใหม่ได้นะครับบอกว่าเคยไปถ่ายรูปตรงสะพานกับ BABYMONSTER มาด้วยเชื่อเลยว่ามีคนเนี่ยเข้ามากดไลค์เพียบแน่นอนนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีแฟนๆนะครับมาบอกว่าเจอ BABYMONSTER เข้าไปช้อปปิ้งกันใน เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ประเทศไทยด้วยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าสาขาไหนที่ไหนแต่ว่าแฟนๆเจอเบมอนเนี่ยอัดกันอยู่ในเซเว่นน่าจะแบบว่าซื้อขนมของกินอารมณ์อะไรต่างๆมากมายไปตุนไว้ที่โรงแรมนั่นเองเพราะว่าเบมอนเนี่ยเขาเป็นวงที่แบบสายกินกันอยู่แล้วนะครับกินเก่งกันทุกคนเลยแล้วก็มีคนที่กินเก่งมากๆอยู่ในวงด้วยแอบไม่บอกละกันว่าเป็นใครนะครับใครคิดว่าในวง BABYMONSTER member คนไหนกินเก่งที่สุดคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแต่เราเชื่อว่าจะมีอยู่สองคนในนั้นที่ทุกคนเนี่ยจะต้องคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันแน่นอนใครหน้าใครนะมาคอมเมนต์กันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งโมเมนต์นะครับที่แฟนๆพูดถึงกันเป็นแฟนจีนนะครับแฟนชาวจีนที่มาเที่ยวที่ประเทศไทยและบังเอิญบังเอิญได้เจอกับเด็กๆ BABYMONSTER พอดีนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นวันก่อนที่เด็กๆจะเดินทางไปที่พัทยานั่นเองเจอในห้างนะครับก็ทักทาย สวัสดี BABYMONSTER พอเด็กๆเห็นปุ๊บเนี่ยนึกว่าเป็นคนไทยนะครับก็แจกครึ่งหัวใจให้ แล้วก็ทักทายเป็นภาษาไทยนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยกมือไหว้สวัสดีทำเอาแฟนจีนงงเลยนะครับว่าทักทายแฟนจีนมาด้วยคำว่าสวัสดีค่ะ น่าจะคิดว่าเป็นคนไทย เป็นแบบว่านักท่องเที่ยวไทยเหมือนกันก็เลยสวัสดีค่ะไป แต่ว่าพอเด็กๆ BABYMONSTER เนี่ยเดินเข้าประตูไปแล้วนะครับกำลังจะออกไปก็หันมาทักทายอีกทีนึงนั่นเองแฟนจีนก็ออกมาพูดถึงกันนะครับว่าเป็นโมเมนต์ดีๆ ที่ถึงแม้ว่าเด็กๆเนี่ยจะคิดว่าเป็นคนไทยแต่อย่างน้อยเด็กๆก็ยัง friendly กลับมา ไม่หยิ่งกันเลยแถมยังน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นเมืองที่แบบว่ามีแต่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะงงๆกันหน่อยว่าเอ๊ะที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยคนไทยหรือเปล่า หรือว่านักท่องเที่ยวจีน หรือว่านักท่องเที่ยวญี่ปุ่น หรือว่าเป็นชาวต่างชาติกันแน่ แต่ด้วยความ friendly ของเบมอนทั้ง เจ็ด คนนะครับเจอใครก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกันไปหมดเลย พูดไทยกันเก่งและชัดมากๆด้วย มาไทยไม่กี่วันแต่ว่าสร้างความฮือฮาและก็สร้างความน่ารักน่าเอ็นดูให้กับแฟนๆ รวมไปถึงคนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับด้วยนะครับทำเอาหลายๆ คนนั้นเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็อยากติดตามกันต่อไปเลย ตกฐานแฟนคลับใหม่ๆได้เพิ่มอีกรัวๆ นี่ก็เป็นเรื่องราวของ BABYMONSTER ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่าว่า BABYMONSTER นั้นเขาจะไปที่ไหนกันต่ออีกบ้างนะครับ ไกด์นำเที่ยว สอง คนจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวไปกินไปช็อปที่ไหนกันอีกรอติดตามกันได้เลยนะครับ คลิปนี้ไว้อัปเดตเพียงเท่านี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง